เอาละครับก็ต้องกลับสวัสดีสวีเดกับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับอยู่ PoundzaTV วันนี้จะมาเล่นใน Garry's Mod Prop Hunt อ่า เราได้เป็นผู้ล่าเว้ย เราจะมาอยู่กับ เนสเนอีกแล้ว
หนีหนีก่อนเลยอันดับแรก
ใครใครเนมเนมเขาซ่อนหรือเป็นคนหา
ซ่อนซ่อน
แล้วเขาเป็นคนเขาเป็นคนซ่อน เขาเป็นคนซ่อน
เหรอ
<laughs> ออกมาละ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะซ่อนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอ๊ะซ่อนเนียนนะ ไม่ใช่ขว้างขวดทิ้งแม่ง ไม่ใช่ เฮ้ย แอะ แอะ แอะท่ออะไรเนี่ยท่ออะไรเนี่ยลงไม่ได้ด้วย ไม่ เอาเฮ้ยทำไมแมปกลายเป็นงี้ อ๋อแมปมันรวนๆแล้วมันเรามองเนี่ยมองเห็นเหมือนกันไหม
<laughs> เหมือนกันเป๊ะเลย
แมปมันรวนๆเนาะใครนอกสร้างแมปอยากให้รู้นะ แอะแอะแอะกระป๋องเขาอ๋อ ขว้างถังขยะทิ้งขว้างถังขยะทิ้ง ขว้างนี้ทิ้งอันนี้นะขว้างทิ้ง ศพอยู่ไหน ดูได้ไหม เอ๊ะหลบอยู่ไหนอะ เฮ้ย
บายให้แปลงเป็น error
เฮ้ยขว้างถังทิ้ง โอ้เอาเอาติดเลยเนี่ย ไม่ได้ ไม่ใช่นะ ไม่ติดอะไรอ่ะอ๋อ อ๋อติดตัวหนังสือ ต้องโดดมั้งนะ โอ้ย คือใครสร้างฮะ ฮะ จุดตู้แบบ เนได้อยู่ในห้องปะ ได้อยู่ในห้องเปล่า
อยู่อยู่
บอกมาซะดีห้องไหน ห้องที่มีประตูป่ะ
อ๋อไม่อยู่อยู่ห้องโถงที่กว้าง
ห้องโถงนะ ห้องโถงไหนห้องโถงนี้ป่ะ เห็นเขาเดินมาไหม
ๆนั่นแหละ เห็นอะไรขยับได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า what what
ยิงมั่ว
โอ้บัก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  ซ่อนตรงไหนดี เฮ้ยบักบัก อืมเราก็ฉลุยสบายสบายแค่นั้นแหละเอ้ยมีทางลงล่างเลยเนาะ เอ้ยลงล่างเนี่ยเฮ้ยเอ้ยลงล่างเนี่ย อุ้ยมันลงมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่ไหนอะอยู่ไหนนะ นี่เห็นอะไรที่อยู่สปินลงข้างบนไหมอืม
โอ้โหหมุนหัวเลย
เห็นอะไรนะไหม ไหนอะ อยู่ตรงไหนใครสร้างแบบอย่าให้รู้นะ แบบมันเออแบบแบบเราเห็นมัน error เองหรือว่า map เขาสร้างเอง
เออเลอร์
อ๋อนึกว่าคนสร้างมันสร้างผิด สร้างผิดกูโทษคนสร้างแล้วนะ ไปไหนแล้วอ๋อเห็นละ
อ๋ออ๋อ
<laughs> ชนะชนะชนะเฉยงอไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะเฮ้ยมีคนเข้ามา เออช่างมัน โอเค
เอาแบบหนึ่งดิ
เออเนาะโอเค ไปแมปเหมือนเหมือนอันตะเกียแหละอันแต่อันสาม เหมือนอันตะเกียอันสามมาเลย
อ๋อ
<coughs> อันเหมือนอันตะเกียแต่อันที่สามแต่มันเขียนว่าสาม
อ๋อ เข้าเซิร์ฟสาม
สามมือสอง เนี่ยบอกเข้าเซิร์ฟสามมือสอง
เอาห้อง ห้องเดิมไม่ต้องออก
ห้อง อ๋อ ห้องเดิมมีคนอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้เขาน่าจะหลุดมั้ง โอเค <laughs> อืมใครจะได้เป็นคนหา เฮ้ยเดี๋ยวเราเลือกเป็นผู้ซ่อนเนี่ยผู้ซ่อนตอนแรก สปายสปายไปก่อน โอเค เราจะเอ้า คนซ่อนเต็มเลย ไม่ทันอะคนมันเริ่มมาเล่นกันแล้ว นี่ตอนนี่อยู่ไหนวะนี่อยู่ไหนวะ นี่อยู่ไหนวะ นี่นาย
คุณหา
นายซ่อนอยู่ไหน นายอยู่ตรงไหน ให้เราบอกไว้ว่าซ่อนตรงไหน
บอกเลย
ไหนนี่นี่นี่เห็นห้องข้างหลังไหม เห็นห้องข้างหลังไหมเออเดินเข้าไป เดินเข้าไป มันจะมีห้องน้ำอ่ะห้องน้ำเนี่ยเลยแล้วเลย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 ห้องน้ำตรงเนี้ยห้องน้ำมันซ่อนอยู่เนาะ มันซ่อนเอามันเอามันออกแล้วมันออกไปแล้ว นะ เฮ้ยงง มันซ่อนแล้วมันมันโอ้เขาเป็นคนหา จะเป็นอะไรที่สนุกมากถ้าเล่นกันเยอะๆสิบเอ็ดวิ บอกใบ้หน่อย ไม่ใช่ ชนไหมชนชนมัน พื้นไม่โหลดเลยเรามองไม่เห็นนี่วะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้เหยียบเหยียบไอ้ที่แตกก็นับด้วยเหรอ เอ๊ะ มันไปไหนละ มันตัดยังไงละ ไอ้บัก มันไปไหนละมันไปไหนละ ไม่ใช่ มันซ่อนยังไงวะซ่อนยังไง อืม นี่ป่ะไม่ใช่ เอ๊ะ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  โอ๊ยหนังสือ <coughs> ชนะ <laughs> เพิ่มความสนุกด้วยเกมแท้นี่แหละเป็นอะไรที่สนุกมาก อ้าวอ๋อ โอ้ ชิด สวย นี่ไม่เห็นนี่ สุดยอด กลับร่างเดิมไม่ได้ด้วย อืม อืมคือแบบหาไม่เจอนี่อะไรเลยเนี่ย เอ้าทำไมเนยืนนิ่ง ทำไมเนนิ่ง ทำไมเนนิ่งเดี๋ยวนะ นี่อาจจะหาเราไม่เจอนี่อาจจะหาเราไม่เจอ มันหาไม่เจอ มันหาไม่เจอจริงด้วย โอ้โหมันหาเราไม่เจอ โอ้ ดีนะเนี่ยจำแมปไม่ได้ โอ้ยตุ่ม นี่เลือดเหลืออยู่เท่าไหร่วะ <coughs> เขาใบ้ให้เลยเขาอยู่ที่โล่ง ใบ้เลยอยู่ที่โล่ง ที่โล่ง เป็นสิ่งที่ใครมองไม่เห็นก็ อืมนะ อืม อืมอืม อุ้ย เอ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหลดแล้วโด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 ดแล้วเป็นสิ่งที่ใครอะไรมองไม่เห็นได้กับกับเปลี่ยนร่างไม่ได้ด้วย เออเออ
<laughs>
บอกแล้วใครมองไม่เห็นก็โอ้โหอะไรจะจะอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยว อยู่ไหนวะ นี่ใบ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 
เขาติดเหรอ ไม่รอดนาน
ติดอยู่ไหนวะติดอยู่ไหนวะ ซ่อนอยู่ไหนซ่อนอยู่ในห้องน้ำเปล่าในโถขี้เปล่าเฮ้ยออกมาดิ ติดบั๊กกินไหนวะ บั๊ก เฮ้ยตรงนี้จำแมปได้ไม่ใช่ตรงนี้ จักรยานไหมไม่ใช่ อืมส่องหาส่องหาไม่เจอ ไม่เจอ ถังขยะเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ส่วนไหนวะ ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
เห็นเขาเดินอยู่ป่ะหรือว่าไง
เห็น
เห็นเหรอ แล้วจะอยู่แถวนี้
เอ๊ะไม่ไม่
เออชนะ อ้าวเดี๋ยวไปเขาใส่อ่ะ ไปตรง ข้างในดีกว่า เราจะไปเป็นของเล็ก สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก งอ งอ สิ่งเล็กๆที่เปิดประตูไม่ได้ เน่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  มันมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยง่ายจัง
What the โอ้โหอุตส่าห์ซ่อนซะเนียน มันเล่นมองมาเลยเห็นเลย หาที่ซ่อนใหม่อ่ะลุงนี้หาที่ซ่อนใหม่เดี๋ยว ฮะ เสียงเปิดประตูอยู่แถวนี้ เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ละไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะเอ้าเฮ้ยไปไหนละ
ทำลาย
ไม่โดน
ทำลาย ทำลายข้าวของแล้ว
ไม่ ไม่โดน นี่นะวะ
โคตรเนียน
หลบใต้นี่เปล่าไม่ใช่ โอ้ยติดติดติดบักติดบัก หลบอยู่ในห้องคอมมาวะ อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยตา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 ย ไปแล้ว เล่นเล่นเล่นละ เอากระสุนหมด ไปแล้ววะ
เออ
<laughs> งอได้เป็นคนซ่อนอย่างเงี้ย ให้เราเราต้องซ่อนที่เนียนๆไว้ เราต้องที่ที่เนียนๆไว้ เกิดเกิดกดผิดกลายเป็นประตูจะทำไงเนี่ย ดีนะกลายเป็นไม่ได้ถ้าเกิดกลายเป็นได้เนี่ยโอ้โหมีตาย สิบสามสิบเอ็ด เฮ้ยซ่อนซ่อนอย่างเดียววะโอเค เอาชิด เฮ้ย <coughs> คราวนี้ที่เนียนแล้วเจอที่เนียนแล้ว อ้าวทำไมไม่เดินแล้วอ๋อเห็นละ อืมเล่นของโหดเล่นลูกซองเลยเหรอ กล่องบั๊กตก What the fuck ไปไหนอ่ะ จะจะไปทำไมห้องนั้นอ่ะจะไปทำไมลงรถ เฮ้ยไปไหนแล้วมันอยู่มันอยู่ลงรถด้วยมันอยู่ลงรถ ชิวๆชิวๆหลบอยู่เนี่ย อีกสิบอีกสิบวิค่อยวิ่ง รอปะ เขาใบให้เขาอยู่ที่โรงแจง อืม เอาหาเข้าไป อืม อืมหาเอา นี่ดีนะยิงปืนใหญ่ไปแล้วไม่งั้นก็อืมมีตาย มีสุ่มด้วย มีสุ่มด้วย อ้าวหวัดดี
เราตาย
หวัดดี ซ่อนอยู่ที่ซ่อนอยู่ใต้รถที่เดิม อ่าคนคนหา ฟังเสียงเอามันเปิดประตูไหมถ้าดีเสียงมันเปิดประตูแสดงว่ามันต้องซ่อนในซ่อนข้างใน
เฮ้ยเปิดประตูทิ้งไว้ชิบหายละ
อยู่ไหนวะ มันเป็นอันนี้แล้วเหรอ ให้ไปไหนล่ะ ชนะ ชนะ คนมันเล่นน้อยมันเลยไม่หนุก อ่าได้เป็นคนซ่อนเนี่ย เอ้ยคราวคราวนี้ห้ามคราวนี้ห้ามเป็นอันนี้เว้ย คราวนี้ห้ามห้ามเป็นพวก อันนี้พวกหนังสือพิมพ์ <coughs> เงินมาละ แต่ทำไมนี่ยังไม่เดินแล้ว เดินละ มันไม่รู้เว้ย ไม่รู้มันไม่รู้หรอก อืม มันเดินผ่านไปแล้วเป็นอะไรที่ดีใจมาก นี่ให้เขาใบ้ไหม
ไปเลย
อยู่กับสิ่งที่ของเหม็นที่สุด ของเหม็นที่สุดในแบบเนี้ยมันมีไม่มากหรอก
ในบ้าน
ใช่อยู่ในบ้าน อุตส่าห์ใบ้ถึงสิกี่สุดเลยเนี่ยสิ่งที่เหม็นที่สุด เหม็นที่สุด อืม อุ้ย โอ้
<laughs> มันเป็นตรงไหนหนังสือ
อืมมันกินที่เหม็นที่สุดในโลก โอเคทั้งหมด โอ้ทำไมเนคะแนนเยอะกว่าเราทำไมเนคะแนนเยอะกว่าเขา เฮ้ยมีคนเข้ามาอีกคนนึงเว้ย แต่ไม่เป็นไรจะจบแล้วล่ะ ใบ ด่วน <laughs> ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไอ้กระสุนหมด
เออ
<laughs> เอาละครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาชมในคลิปคลิปนี้ วันนี้ก็มาเล่นเพียงแค่นี้ส่วนคลิปอินโทรที่บอกว่าจะทำก็ เดี๋ยวก็วันไหนว่างๆว่างที่สุดนะก็จะทำให้ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากดูต่ออย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้เลยบ๊ายบายมานี่ นี่ออกเลย